ไป
โอ้มาขึ้น
โอ้
แห้งครับแต่ติดฐานนะครับ
ย นั่งฐานพ่อประมาณ
ครับดากแดงตึงคืนเลย
โอ้ยโอ้ยมันขึ้นแห้งครับเถอะปล่อยแบบบูเลยนะครับไปฐานมันในใน
แปดเที่ยงหนึงหรอก
โอ้ยโยสองเทือ
มันบ่ผ่านหลายมือเด้อ
อ่ะก็เป็นไฟติดฐานที่โหดบันห้านะครับ ติดฐานแล้วออกจากฐานดากแดงจึงคืง
แล้วบ่ผ่านหลาย
อ่าดากเพิ่นเด้อนี่บ่ดำเด้อท่านเด้อ
แปดเที่ยง
บอกคือผู้เบิ่งเด้
ว่างก็ไล่เจ็ดเที่ยง
ปาดสิโทโหดโหดมันห้า
ว่างก็ไล่จังซี่ล่ะเจ็ดเที่ยงตึงตึงว่านไล่หลาย
เบิ่งสิก้มซ้ำใดนะครับ สมกับ นั่งฐานติดฐาน